ค่ะทำเป็นเขามอตรงนี้ มีการถวายไก่กัน ก็มีหลวงปู่นะคะหลวงปู่ทิม มาถึงก็ถอดรองเท้าเพื่อความเคารพสถานที่ ก็เป็นหลวงปู่นะคะ ด้านนี้ก็เป็นศาลา ก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้กราบเคารพบูชา แม่ชีมาจากวัดสวนแก้วพระพยอมค่ะ
อ๋อค่ะมายังไงคะเนี่ย
มากับลูกๆหลานๆค่ะ
อ๋อมาเที่ยวนะคะอืม
ตั้งใจเลยล่ะค่ะ
อ๋อตั้งใจมา
ค่ะ ตั้งใจเลย เพราะว่าวัดละหารไร่นี่ก็คุ้นชื่ออยู่เรื่อยๆ แล้วตอนที่บวชพรรษาแรกๆก็ปฏิบัติธรรมอยู่ที่บ้านบึง
แต่ชีไม่เคยได้ไปเลยอะ <laughs> ชีไม่เคยได้ไปเลย
ค่ะ คือก็ โอเคค่ะ คือเราก็
<chuckles>
นี่นี่คือเราเผยแพร่ค่ะ เพราะว่าเวลาอยู่ที่ไหนเราไปเผยแพร่
ค่ะ
เขาก็ถามว่าอยู่ตรงไหนคะ อะไรอะไรก็อธิบาย
ค่ะ <chuckles>
ก็ช่วยศาสนาได้ไม่มากนัก <laughs> ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็นั่งฟังธรรมกัน <laughs> นี่ก็ลูกหลานก็มา เคารพทำความเคารพพระพุทธรูป ปางมารวิชัย มีความสุขเชียวดูเขา นี่ค่ะ มีความสุขเชียว อืม ร่าเริงแจ่มใสมากเลย ดีค่ะ พาเด็กเข้าวัดตั้งแต่เด็กๆ เหมือนแม่ชีอยากเข้าวัดตั้งแต่สองสามขวบ บั้นปลายชีวิตก็ชีนั่นแหละค่ะ อืม หอฉันค่ะ อันนี้ หอฉันมหาอุตตโม ค่ะ ดูสะอาดสะอ้านงดงามค่ะ กุฏิเดิมหลวงปู่ทิม ลองไปดูกันไหมคะ เขาก็มีประวัติไว้ให้ด้วยค่ะ สะอาดสะอ้านดีค่ะ กว้างขวางพอสมควรค่ะ จะมีสรีระสังขารหลวงปู่เชยด้วย หลวงพ่อเชย ดูงดงามค่ะ เสาแต่ละต้นก็ดูสวยงาม พระครูวิจิตรธรรมาภิรักษ์ เจ้าอาวาสวัดละหารไร่ นี่ค่ะ reception พนักงานต้อนรับ สวัสดีค่ะ ก็เป็น ก็น่าจะเป็นหอฉันนะคะ ก็มีพระพุทธรูปบูชา นี่ค่ะ มีรูปปั้น หุ่นขี้ผึ้ง ได้กราบคารวะท่าน กราบนมัสการเจ้าค่ะ หลวงพ่อเชยนะคะ สาธุ ก็ยังมีสวดพระอภิธรรมอยู่ค่ะ หลวงพ่อเชย ให้ร่วมทำบุญตามศรัทธา สาธุเจ้าค่ะ ก็ตรงนี้ก็จะยังมีสวดพระอภิธรรมพระอภิธรรมอยู่ กุฏิสงฆ์วิจิตรธรรมาภิรักษ์ แปดหนึ่งสองสี่สี่ ด้านหลังก็ เป็นวิหารต่างๆ เป็น อาคารสถานที่ค่ะ ตรงนี้ก็เป็น หุ่นขี้ผึ้งของ หลวงพ่อสาคร มนุญโย วัดหนองกลับ นี่ค่ะ หุ่นขี้ผึ้งหลวงปู่ทิม ค่ะ หลวงปู่ทิม ห้ามปิดทองนะคะ ค่ะ ทำไว้งดงามก็ไม่ต้องไปปิดทอง ปิดบังองค์พระค่ะ
ตัวผมไม่เดินทางไปเดินหน้าครับ อันนี้คือกุฏิเก่า
ก็มีพระพุทธรูปทรงเครื่องจักรพรรดิ
นี่ไงไม่ชีอยู่
เดินเข้าไปแล้ว
เมื่อกี้เขาถ่ายรูปกันหาไม่เจอ
อ๋อ เดินวนเข้าไปชมในนั้นเรียบร้อยแล้ว ก็ ทางที่จะเข้าวิหารหลวงปู่ทิมอ่ะ มีการ ประดับ ต้นไม้ ค่ะ ไว้ ค่ะ ก็มีรูปจำลองหลวงปู่อยู่ นี่คงต้องเป็นโบสถ์แน่ๆแหละค่ะ พอหอมปากหอมคอค่ะ เรามีเวลามากก็เพราะว่าเราไม่ได้ไปไหนอีกเนื่องจากว่าเกิดอุบัติเหตุรถเสียไปคันหนึ่ง พาชม นะคะ ตรงข้างหน้าเรานั่นจะเป็นที่กราบอัฐิธาตุหลวงปู่ทิม
ใส่ในบาตรตามที่โต๊ะปูน
เขาเชิญเข้าข้างใน แดดร้อนเหลือเกินค่ะ
ปู หยอดใส่ตู้โยนก็ได้ตามอัธยาศัย เมื่อครบร้อยบาทหัวใจพระพุทธ
ที่เราไปชมเมื่อกี้ก็คือวิหารภาวนาภิรัตน์นะคะ
ก็อยู่เงินอยู่ทอง ขอพัฒนาบุญนะครับกระเบื้องหลังคาไม่ขาดสายเลย
วิหารของหลวงปู่ทิม
เพราะตามความเชื่อของปูนคือหินปูนทรายองค์แรก
ตรงนี้ก็เชื้อเชิญให้ไปกราบอัฐิธาตุหลวงปู่ทิมนะคะ
นะท่านใดอยากมีบุญที่สูงส่งมีสติปัญญาที่เฉียบแหลมถวายพระเกศต่อพระพุทธ
เดี๋ยวเราจะลองไปกราบกันนะคะ
สี่สิบหกชิ้น
ค่ะ ขอเชิญกราบอัฐิธาตุหลวงปู่ทิมอิสริโกภายในศาลาเนี่ย
และที่ถืออยู่นี้องค์จำลอง นะเป็นชิ้นส่วนสุดท้ายแล้วหล่อสิบหกมิถุนายน ท่านใดหน้าพานเลย
ศาลานี้ติดแอร์เขาให้เปิดแล้วก็ปิดด้วย
มีเหรียญวัตถุมงคลแจกให้ท่านด้วยตามศรัทธาและก็ตามอัธยาศัยส่วนผู้ที่เดินทางมาวัดเห็นว่าเอ๊ะเขาต่อคิวทำไมตรงนั้น เออนั่นคือการส่งน้ำพระในช่วงเทศกาลสงกรานต์อันนี้สำคัญ
ศาลานี้ชื่อศาลารินทรานุรักษ์ค่ะ
นะครับ ถ้าไม่เชื่อลองดูนะเออท่านไปวัดต่างๆเนี่ยถ้าไม่ใช่ช่วงสงกรานต์เนี่ยจะไปขอส่งน้ำพระหลวงพ่อที่ยังมีชีวิตเนี่ยท่านไม่ให้ส่งหรอกผมมาเกิดมาแล้ววันที่สิบเมษายนผมไปกราบหลวงพ่อวัดประมุข
ค่ะ พระพุทธรูป
ท่านเจ้าคุณพระภาวนาวิสุทธิโสภณนะท่านเป็นเจ้าคณะจังหวัดสมุทรสงครามเป็นครูบาอาจารย์ที่ผมให้ความเคารพรักศรัทธา
หลวงปู่ หลวงปู่ทิมอิสริโก เป็นรูป
ผมถึงว่าก่อนจะมาวัดละหารไร่
หนึ่งที่พึ่งของหลวงปู่ทิมนะคะ
นะสมัยก่อน เนี่ยซื้อดอกไม้ดอกไม้หน้าอก จะไปขอส่งน้ำพระในวันที่สิบเมษา
วัดละหารไร่อำเภอบ้านค่ายค่ะจังหวัดระยอง
หลวงพ่อบอกโยม ส่งน้ำพระเนี่ยเขาส่งกันสิบสามสิบสี่สิบห้าเท่านั้นถ้านอกนั้นนะฉันจะไม่ให้ส่งหรอกเพราะการส่งน้ำพระเนี่ย
สาธุ
พระที่ไม่ดีเนี่ยพระที่เขามรณภาพเนี่ยส่งน้ำศพหลังจากไม่ได้รับน้อยเออนั่นแหละรูปรูปหล่อ
ก็จะมี
นะหลวงปู่หลวงพ่อส่งน้ำพระ
รถม้าจำลองให้ไปทดลองนั่งกันค่ะ
แต่ทีเนี้ยท่านมรณภาพไปแล้วแต่วันส่งน้ำพระสงฆ์เนี่ยวันเดียววัดหลวงปู่ทิม
บริเวณวัดก็กว้างขวางค่ะ
ไปจุดเทียนธูปบูชาขอขมาก่อน
ตอนนี้ก็คือก็เป็นเทศกาลสงน้ำหลวงปู่ทิมละค่ะ
วจีกรรมมโนกรรมกายกรรมก่อนแล้วค่อยส่งน้ำ
เขาไม่ไปพอไปรับแล้วก็มีปัญหาเนี่ย
ค่ะค่ะ
ปิ่นมานั่งนี่มา
กำลังจะออกจาก
เอวาขยับไปนู่น
วัดละหารไร่ค่ะ
ยายอ้อยนี่นั่งกับยายอ้อย